ค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องการตกตะกอนความคิดนะคะ ซึ่งบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนในสายงานครีเอทีฟหรือสายงานเอเจนซี่เท่านั้นเนาะ คนทุกคนเลยที่มีปัญหาในชีวิตหรือว่ามีการทำงานที่ต้องใช้ความคิดเนี่ยสามารถใช้วิธีนี้ได้หมดเลยค่ะ ตะกอนความคิดมันก็เหมือนกับแก้วน้ำใบหนึ่งที่มันใส่น้ำอยู่เนาะ ซึ่งทุกวันที่เราจะต้องเติมข่าวสาร เติมโจทย์งาน เติมโจทย์ปัญหาชีวิตเข้าไปเนี่ย มันก็เหมือนทำให้แก้วใบนี้มันขุ่นอยู่ตลอดเวลา การที่เราจะคิดงานออกหรือว่าการที่จะแก้ปัญหาชีวิตได้เนี่ย เราเชื่อว่าเราจะต้องทำให้แก้วน้ำใบนี้มันกลับมาใสก่อน ซึ่งวิธีการที่จะทำให้มันกลับมาใสเนี่ยมันก็จะเป็นการทำให้หัวเรานิ่งนะคะ เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที อาจจะใช้วิธีการนั่งนิ่งๆ คล้ายๆการนั่งสมาธิ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องนั่งให้ถูกท่าเนาะ หรือเป็นการที่เอาตัวเองเนี่ยออกจากโซเชียลมีเดียสักพักหนึ่งนะคะ เมื่อหัวของเราเนี่ยมันเริ่มว่างขึ้น แก้วน้ำใบนี้ก็จะเริ่มใสขึ้น ตะกอนตกลง เราอาจจะได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆว่าใจเราคิดอะไรอยู่ หรือปัญหาที่งานงานคิดไม่ออกเนี่ยก็จะคิดออกได้ขึ้นมาซึ่งตรงเนี้ยก็สามารถปรับใช้ได้กับทั้งชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ทั้งการงานเลยค่ะ ค่ะสำหรับช่อง Subscribe นี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Sufcreate ค่ะ ที่อยากจะนำเรื่องราวดีๆนะคะ ในการใช้ชีวิตแล้วก็การคิดเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ในสายงานเอเจนซี่นะคะ ในสายงานออกแบบ ในสายงานครีเอทีฟ รวมไปถึงโปรแกรมเมอร์ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ที่สนใจในเรื่องราวเหล่านี้ ถ้ามีคำถามหรือว่ามีเรื่องราวที่อยากจะให้เราแชร์เนี่ย ก็ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ